อ๋อชื่อเต็มก็ชื่อนี้เหรอพระจันทร์ทรงกลด
ใช่ครับ
มันคืออะไรแป้งมันก็คือแป้ง
แป้งกับหัวกะทิครับ
อ๋อเหรอ เอาผมเอาชุดหนึ่งครับ
หนึ่งชุดครับ
อ๋อนี่ก็ต้องทำแบบนี้เหรอครับพี่
ใช่ครับถ่ายได้นะ
อืม
ถ่ายวิชาทำเป็นได้ครับ
มันเป็นอาหารพื้นบ้านที่นี่
ใช่ครับ
โอ้ พระจันทร์ทรงกลด อ๋อ อันนี้คือเสร็จแล้วแล้วเราต้องมีเครื่องอะไรไปโรยไหมไม่ต้องแค่นี้เลยเหรอครับ
เสร็จแล้ว แต่จริงๆก็ adapt ได้นะ
อันนี้คือเราขายแบบดั้งเดิมเลยใช่ไหมอื
ใช่ครับอันนี้หน้าดั้งเดิม
ม
เพราะว่า adapt แล้วลูกค้าไม่โอเค
แปลว่ามันมีมาแต่เดิมแล้ว
ใช่มาเปลี่ยนแป้งนิดนึง ครับมาเปลี่ยนแป้งสูตรหน่อยเพราะว่าเมื่อก่อนมันจะออกเค็มๆอันนี้จะหวานอ่อน
อ๋อ ครับอ๋อ พระจันทร์ทรงกลด
แต่ว่าสูตรเนี่ยเป็นสูตรของคนไทยครับที่ว่าที่เขา
คนไทยเหรอ
เอามา adapt
ใช่คนไทยป้าหมวย
ไทย
เขาทำกันแบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนอาม่า
จริงๆขนมเนี่ยครับมันมีสามประเทศหนึ่งพม่ามาเลแล้วก็ที่นี่
ครับ เอาเหรออ๋อ
มาเลก็มีมาเลเขาเรียกว่าสวีทอาโปง
อะไรนะสวีท
สวีทอาโปง
ก็ทำเหมือนกันเลยสวีทอาโปอย่างเงี้ย
คล้ายเหมือนเนี่ยเหมือนนะ
เหมือนกันเลย
แต่ว่าเขาบอกว่าเหมือน
แต่เนี่ยไม่เหมือนกันนะหรือว่านะ
อืม
มันจะทำมันจะแบบนี้ทำได้หลายแบบนะ
ครับ
อาโป้งแบบที่แบบนี้แบบนี้ได้แล้วก็อาโป้งที่ใส่เท้าเห็นไหม
อันนั้นมันคนละแบบกันนะป้าหมวย
เออมันมีหลายแบบ
อืม อ๋อแล้วก็รีบปิดขึ้นข้างบนเอาความร้อนข้างบนล่าง
ก็จะมีฐานที่มีไฟร้อนๆ
จ้ะ อ๋อ